สวัสดีครับ พบกันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเจาะลึกพลังที่ซ่อนอยู่ใน AI พลังที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราทำงานไปเลยก็ได้ ซึ่งสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือ Claude Skill
เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เวลาใช้ AI แล้วมันเหมือนเป็นโรคความจำเสื่อมยังไงก็ไม่รู้ คือเราสั่งงานไปแล้ว พอจะสั่งอีกที อ้าว ต้องมานั่งอธิบายใหม่หมดตั้งแต่ศูนย์เลย
ใช่เลยครับ มันคือการวนลูปที่น่าหงุดหงิดมาก ๆ ต้องมานั่งอธิบายเรื่องเดิม ๆ ซ้ำไปซ้ำมา พอจะเริ่มคุยใหม่ก็ต้องป้อน context เดิม ๆ เข้าไปอีก คือมันไม่ใช่แค่เสียเวลานะครับ แต่มันทำลาย flow งานที่แบบต้องใช้ความต่อเนื่อง งานที่ซับซ้อนนี่คือพังกันไปเลย
และนี่แหละครับ คือจุดที่ Anthropic เขาออกมาแก้เกม ด้วยสิ่งที่เรียกว่า Skills ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่ฟีเจอร์ใหม่ๆ ธรรมดานะครับ แต่มันคือการสร้างความจำและความสามารถในรูปแบบใหม่ให้กับ AI เลยทีเดียว
แล้ว skill มันคืออะไรกันแน่ ถ้าให้พูดง่ายๆนะครับ มันคือแพ็กเกจความรู้ที่เราสร้างขึ้นมาครั้งเดียวจบเลย แล้วสอนให้ AI จำไว้ใช้ได้ตลอดไป พูดอีกอย่างคือ จากเดิมที่เราใช้ prompt แบบใช้แล้วทิ้ง ตอนนี้มันกลายเป็นสินทรัพย์ทางความรู้ที่เราเก็บไว้ใช้ซ้ำได้เรื่อยๆครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าข้างใน skill หนึ่งเนี่ยมันมีอะไรบ้าง หลักๆก็จะมี 4 ส่วนนะครับ 1 คือ skill.md อันนี้เหมือนเป็นคู่มือ how to เลย บอกว่าต้องทำอะไรบ้าง 2 คือ YAML front matter คิดซะว่าเป็นสารบัญของ skill นี้ บอกชื่อบอกรายละเอียด 3 คือ resources พวกไฟล์เสริมต่างๆ ที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็น style guide หรือข้อมูลอ้างอิง และสุดท้ายที่เจ๋งมากคือ scripts เราสามารถใส่โค้ดเข้าไปได้เลยสำหรับงานที่ต้องการความเป๊ะแบบสุดๆ โอเค ทีนี้เรามาแง้มดูข้างในกันบ้างดีกว่าว่าสถาปัตยกรรมเบื้องหลังของมันทำงานยังไงทำไมมันถึงมีประสิทธิภาพขนาดนี้ คือต้องเข้าใจปัญหานี้ก่อน ปัญหาใหญ่ของ AI ทุกวันนี้เลยนะ มันคือสิ่งที่เรียกว่าคอขวดของ context window พูดง่ายๆ คือ สมองของ AI มันมีพื้นที่จำกัดในการรับข้อมูลในแต่ละครั้ง พอยัดข้อมูลเข้าไปเยอะเกินไป มันก็จะเริ่มเอ๋อประสิทธิภาพตกฮวบเลยครับ แล้วทางออกของปัญหานี้ก็คือ กลไกที่ฉลาดมาก ๆ ที่ชื่อว่า progressive disclosure หรือการค่อยๆ เปิดเผยข้อมูลเป็นขั้น ๆ ครับ มันทำงาน 3 ระดับนะ ระดับแรก discovery คือ AI จะแค่สแกนดูชื่อกับคำอธิบายคร่าว ๆ ของ skill ทั้งหมดก่อน ใช้พลังงานน้อยมาก พอเจองานที่ตรงกัน ก็จะเข้าสู่ระดับ 2 invocation คราวนี้แหละถึงจะโหลดคำสั่งของ skill นั้นๆ เข้ามาเต็มๆ และถ้าจำเป็นจริง ๆ ก็จะไปถึงระดับ 3 deep reference คือดึงไฟล์เสริมเฉพาะที่ต้องใช้เข้ามาเท่านั้น มันเหมือนกับเราเป็นผู้เชี่ยวชาญที่แค่เหลือบตามองชื่อหนังสือบนชั้น แล้วหยิบเล่มที่ใช่มาเปิดอ่านเฉพาะหน้าที่ต้องการ ไม่ใช่การแบกหนังสือทั้งห้องสมุดติดตัวตลอดเวลา ถ้าให้เทียบกันหมัดต่อหมัดเลยนะ วิธีเก่าอย่าง Model Context Protocol เนี่ย มันเหมือนสั่งให้ AI โหลดคู่มือทั้งเล่มมาอ่านทีเดียว คือเปลืองโทเค็นสุดๆ แล้วก็ถูกจำกัดด้วยขนาด Context Window แต่วิธีใหม่ของ Claude Skills มันเหมือนกับการบอกว่า ดูแค่สารบัญก่อน แล้วค่อยไปเปิดหน้าที่ต้องการ ซึ่งแน่นอนว่ามันประหยัดกว่าเยอะมาก แถมยังขยายคลังความสามารถไปได้แบบแทบจะไร้ขีดจำกัดเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อน พอพูดถึงการรันโค้ด หลายคนอาจจะกังวลเรื่องความปลอดภัยใช่ไหมครับ นี่คือหัวใจสำคัญเลย ทุกอย่างมันทำงานอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า Sandbox หรือกล่องนิรภัยเสมือนจริง ซึ่งมันจะแยกการทำงานทุกอย่างออกจากระบบหลักโดยสิ้นเชิง จำกัดการเข้าถึงไฟล์ จำกัดการเชื่อมต่อเน็ตเวิร์ก ทุกอย่างที่อาจจะเสี่ยงต้องได้รับอนุญาตจากเราก่อนเท่านั้น เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ามันทรงพลัง แต่ก็ปลอดภัยมากๆ เรื่องนี้มันใหญ่กว่าแค่ฟีเจอร์นะครับ มันคือการปะทะกันของยักษ์ใหญ่ในวงการ AI เลยทีเดียว เราจะเห็นเลยว่ามันมีความแตกต่างทางปรัชญาที่ชัดเจนมากๆ ระหว่าง 2 ค่าย ทาง OpenAI กับ GPTs เนี่ย เขาจะเน้นไปที่ความยืดหยุ่น การกระจายให้คนทั่วไปใช้ เหมือนเป็น AI App Store ที่ใครๆ ก็เข้ามาสร้างอะไรของตัวเองได้ ในขณะที่ Anthropic กับ Claude Skill เนี่ยเขาเล็งไปที่ตลาดองค์กรโดยเฉพาะเลย เน้นเรื่องการควบคุม ความคาดเดาผลได้ กลยุทธ์ของเขาคือการสร้าง Workflow Lock-in ให้องค์กรเข้ามาใช้แล้วก็อยู่ในระบบนิเวศของเขาไปเลย มีคนกล่าวไว้ว่าเรากำลังเห็นการก่อตัวของ 2 ระบบนิเวศ AI ที่แตกต่างและเดินขนานกันไป คำพูดนี้มันสะท้อนภาพได้ชัดเจนมากเลยนะครับ คือนี่มันไม่ใช่แค่การแข่งกันทำฟีเจอร์แล้ว แต่มันคือการแข่งกันสร้างมาตรฐานใหม่ของวงการ โอเค กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงกันบ้าง ว่าแล้วทั้งหมดเนี้ยมันส่งผลกระทบกับการทำงานจริง ๆ ยังไง มีตัวอย่างจากบริษัทใหญ่ ๆ ที่น่าสนใจมากเลย อย่าง Rakuten เนี่ยเขาลดเวลาทำ report การเงิน ที่ปกติใช้เวลาทั้งวันให้เหลือแค่ชั่วโมงเดียว หรืออย่าง Box ที่ช่วยผู้ใช้ประหยัดเวลาไปได้หลายชั่วโมงเลยนะ กับการจัดรูปแบบเอกสารจากข้อมูลดิบแบบอัตโนมัติ คือมันเห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ๆ และที่มันน่าตื่นเต้นไปกว่านั้นอีกก็คือพลังของ community ครับ คือตอนนี้มี skill ที่คนทั่วไปช่วยกันสร้างขึ้นมาเต็มไปหมดเลย อย่าง Invoice Organizer ที่ช่วยจัดการใบแจ้งหนี้ให้เรา หรือ YouTube Transcript ที่แค่โยนลิงก์วิดีโอ YouTube เข้าไป มันก็ถอดความแล้วก็สรุปให้เสร็จสรรพ โห นี่มันแสดงให้เห็นเลยว่าศักยภาพของมันไปได้ไกลแค่ไหน ภาพที่เรากำลังมุ่งไปข้างหน้าเนี่ยคือ AI ที่ไม่ใช่แค่ผู้ช่วยอีกต่อไป แต่เป็นเหมือนนักบินร่วมหรือ Co-pilot ที่นั่งทำงานอยู่ข้างๆ เราเลย มันจะสามารถหยิบ skill นู้น skill นี้มาผสมกันจัดการ Workflow ที่ซับซ้อนให้เราได้แบบอัตโนมัติ นี่คือการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างคนกับ AI ไปอีกขั้นเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามให้ไปลองคิดกันดูเล่นๆ ว่าถ้าเราสามารถสอน AI ของเราให้ทำเรื่องยากๆ ได้สักหนึ่งอย่าง งานแรกที่เราอยากจะสอนให้มันทำคืออะไร